มือปราบสิบทิศภาคสอง ด่านอัปยศ จากบทประพันธ์ของสิงขอน ตอนที่ยี่สิบแปด เรื่องราวชักจะยาวเพราะหินช่างซักช่างถามไม่ยอมลงง่ายๆทำเอาตำรวจนอกเครื่องแบบทั้งสามชักจะรำคาญอุดรจึงรีบตัดบท ขาไม้เถื่อนเฮ้ยข้าก็ตัดไม้ขายพวกเองมาซื้อของข้าไปสิคิดราคากันเองกำไรคนละนิดคนละหน่อย ตอนนี้ยังไม่มีเวลาทางนี้เอาไว้อีกสักระยะหนึ่งก่อนพวกผมเข้าป่าทางแม่สอยโน่นฮ่าข้าเลื่อยไม้อยู่แม่สอยพอดีเลยเดือนหน้าจะเข้าป่าที่นั่นตอนนี้รอโควต้าสั่งจากพ่อเลี้ยงถ้าได้จากพวกเองอีกทีก็ดีนะ เรื่องไม้ไว้ทีหลังก็แล้วกันพี่หินเราสามคนยังไม่ว่างจริงๆเอาเรื่องผู้ใหญ่ทวนก่อนหน้า คมรีบบอกเฮ้ยเรื่องผู้ใหญ่ทวนไม่ได้แดกหาอะไรสู้เราเลื่อยไม้ขายไม่ได้ได้เงินดีจะตายชัก พี่หินนี่พูดไม่รู้เรื่องต้องเรื่องผู้ใหญ่ทวนเรียบร้อยก่อนเรื่องเลื่อยไม้ขายทีหลังเรากลับกันเถอะ อุดรรีบตัดบทและทั้งสามก็รีบเดินไปขึ้นรถที่จอดซุ่มอยู่ไม่ไกล เฮ้ยแล้วอีกคำล่าล่ะพวกเองไม่จีบแล้วเหรอไม่ละถ้าผู้ใหญ่ทวนมาให้โทรไปก็แล้วกันพี่หินจะได้เงินใช้ด้วย ร้อยตำรวจเอกคมจำต้องพูดไปเช่นนั้นก่อนที่จะขึ้นรถ ไว้องค์หญิงเมียวทูหน้าสั่นหวีร้องออกมาผวาทรุดลงไปนั่งที่เตียงนอนเมื่อถูกอรพันธ์กระเทยคู่ขาของจ่าคมกริตตบเข้าที่กรามซ้ายสุดแรงถ้าเธอไม่รับแขกแล้วก็เจ็บตัวมากกว่านี้อีกนะบางทีฉันจะกรีดเนื้อเธอออกเป็นชิ้นๆท้ายสุดฉันจะกรีดหน้าควักลูกตาออกมาทีละข้างได้โปรดเธอข้าเจ้า เธอจะยอมรับแขกหรือไม่ยอมบอกมาเดี๋ยวนี้นะเมียวทูสะอื้นเสียงดังซบหน้าลงกับฝ่ามือของตนเอง ท่อวิญญาณท่านพ่อท่านแม่สถิตอยู่วิมานไหนทำไมไม่มาช่วยลูกลูกจะทนไม่ไหวอยู่แล้วเจ้า พี่ลี้พี่ไหลนักเหรออรพันธ์จิกผมกระชากขึ้นมาเงื้อง่าฝ่ามือจะตบเธอจะยอมรับแขกหรือไม่บอกมานะไม่งั้นฉันตบเละคามือเลยข้าเจ้าไม่ อ้อย เตะรวบเข้าตะโพกอีกทีจนเมียวทูกระเด็นไปที่ขอบเตียงกระเทยหน้าสวยแต่สวมวิญญาณแมงดาเต็มพิกัดตามไปหมายจะชกอีกต้องชะงักเมื่อมีเสียงเคาะประตูดังขึ้น อรพันธ์หยุดกึก แกต้องรับแขกไม่อย่างนั้นฉันจะจับแกส่งตำรวจในปลอดเถอะข้าเจ้ายอมแล้ว กระเทยคงเพิ่งรู้ว่าเมียวทูนั้นกลัวตำรวจยิ่งกว่าตบตีเสียอีกจึงยิ้มออกมาได้เปิดประตูหลุดปากออกมาเบาๆเมื่อเห็นว่าเป็นใครพี่เกรดว่าไงจ๊ะเมียวทูยอมรับแขกต่อไปไหมที่รัก ถามพลางโอบไหล่คู่ขาและเข้ามาในห้องอรพันธ์รีบปิดประตูห้องล็อกเรียบร้อย พังยอมพี่กฤษมาก็ดีแล้วเดี๋ยวเราตกลงกับมันให้รู้เรื่องไปเลยว่าจะรับแขกวันละกี่คนเออก็คนเดียวเป็นอย่างสูงประเดี๋ยวจะหย่อนยานไม่ได้ราคาสองสิจ้าพี่กฤษขาเราจะได้เงินเยอะๆไม่พี่เห็นว่าอย่างสูงวันละคนดีที่สุดเชื่อพี่ซีงั้นก็ตกลง ทั้งสองเดินเข้ามาที่เตียงเผชิญหน้ากับเจ้านางผู้เคราะห์ร้ายแห่งฉานซึ่งน้ำตาคลอหน่วยอยู่ เมียวทูร้องไห้ทำไมครับจากคมกริชถามทั้งๆทที่รู้คุณจ่ากฤษทำไมทำกับข้าเจ้าเช่นนี้ไหนบอกว่าจะพามากักตัวแค่เจ็ดวันและจะส่งข้าเจ้าไปหาญาติที่ขุนซ้อนทำไมพาข้าเจ้ามาเป็นหญิงงามเมืองเช่นนี้ เมียวทูเอ่ยถามระคนสะอื้นจ่าตำรวจคนเข้าเมืองหัวเราะกระหึ่มพลางลากเก้าอี้ตัวเล็กมานั่งชิดขอบเตียงโดยมีกระเทยคู่ขาอิงแอบจ้องมองดูเหยื่อ นี่เพิ่งได้สี่วันแค่นั้นยังไม่ครบเจ็ดวันเลยคุณนับวันไม่เป็นหรือไงเมียวทูทำไมให้ข้าเจ้ารับแขกด้วยข้าเจ้าไม่ใช่หญิงงามเมือง เมียวทูผมบอกหลายครั้งแล้วว่าคนที่คุณให้ความสุขกับเขาน่ะล้วนแต่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้นหากคุณขัดใจพวกเขาจะอยู่ได้เหรอตรงข้ามถ้าคุณให้ความสุขแก่พวกเขาคุณจะอยู่เมืองไทยได้อย่างสบาย งั้นข้าเจ้ามีต้องรับแขกทั้งประเทศเลยเหรอที่เป็นผู้ชาย คมกริชหัวเราะเบาๆไม่ถึงขั้นนั้นหรอกเราบริการความสุขเฉพาะผู้ใหญ่จริงๆที่จะบันดาลให้คุณน่ะอยู่ได้สบายๆหรือว่าคุณต้องการไปอยู่ในคุกผมจะโทรให้ตำรวจมารับตัวเดี๋ยวนี้เลยโอ๊ยไม่ได้โปรดเถอะคุณจ่าผวาหน้าซีดร้องไห้สะอึกสะอื้นขึ้นมา นั่นเท่ากับเข้าทางปืนของตม.หนุ่มซึ่งกระดิกเท้าบวกลบคูณหารตัวเลขที่จะหลั่งไหลเข้ากระเป๋า มันก็แค่นี้ละวะเรากะฟันวันละประตูสามหมื่นขาดตัวใครไม่เอาก็อย่าเอาของเราดีนี่ว่าสิบวันก็สามแสน จากกฤษเปลี่ยนรถญี่ปุ่นเป็นรถยุโรปก็คราวนี้ละวะ งั้นเรามาตกลงกันให้ชัดเจนไปเลยดีไหมเมียวทูเจ้านางไทยใหญ่ ปาดน้ำตาทิ้งแต่สะอื้นในลำคอเบาๆ คุณจ่าจะตกลงอะไรว่ามาเถอะ ต่อไปนี้คุณจะต้องรับแขกชั้นผู้ใหญ่วันละคนหาคุณจ่าเกรดไม่ตกลงก็ส่งโรงพักโธ่ สะอื้นออกมาอีกผมบอกแล้วไงว่ารับแขกชั้นผู้ใหญ่วันละคนแค่นั้นคุณก็รู้นี่ว่าชั้นผู้ใหญ่ ท่านสะอาดนุ่มนวลไม่บุ่มบามไม่กักขละคุณเองก็มีความสุขไปด้วยเพื่อความอยู่รอดของคุณเองนะจะบอกให้ถ้าไปอยู่คุกจะลำบากกว่านี้ร้อยเท่า รีบตกลงทียะ อรพันธ์สอดเสียงดังจ้องเขม็งไปยังร่างนั้น ครบเจ็ดวันต้องพาข้าเจ้าไปส่งที่บ้านญาติด้วยนะเอาน่าถึงเวลาก็ได้ไปเองแหละผมเตือนคุณอย่างหนึ่งอย่าปล่อยให้ร่างกายทรุดโทรมผมจัดอาหารการกินมาให้คิดเป็นเงินมื้อละร้อยบาททีเดียวนะเพราะงั้นกินให้อิ่มๆจะได้สดสวยไปตลอด เมียวทูพยักหน้าอย่างยอมจำนน มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นคมกริชรีบไปเปิดและก็แทรกตัวออกไปทันทีพร้อมทั้งยกมือไหว้เมื่อเห็นว่าเป็นใครสวัสดีครับท่านหวัดดีคุณจา นายสุรศักดิ์ผู้ตรวจการศุลกากรภาครับไหว้ นายไพบูลย์นายด่านศุลกากรแม่สองรีบกระซิบกระซาบทันที อยู่ในห้องนี้ใช่ไหมจากฤษใช่ครับ ผมจะให้ท่านสุรศักดิ์เข้าก่อนนะฟรีด้วยนะในด่านศุลกากรแย่แม้ในด่านก็ช่วยค่าโรงแรมค่าโสโคยอื่นๆผมบ้างสิผมเป็นแค่ลูกน้องรายได้น้อยกว่าทางในด่านมากมาย ไพบูลย์รีบเอ่ยห้าพันพอไหมผมขอเจ็ดพันก็แล้วกันผมยกให้ทั้งวันทั้งคืนเลยครับนายสุรศักดิ์รีบสะกิดลูกน้องตกลงเหอะโอเคเงินเราไปคิดกันที่ด่านนะจา ผมต้องขอที่เนี่ยเวลานี้ด้วยครับบ้าเข็มเหมือนกันนี่เรา ในด่านศุลกากรแม่สองจำต้องควักเพราะพาเจ้านายมา พันตำรวจโทองอาจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนั่งรอที่โต๊ะทำงานกระทั่งจ่าคมกริชเข้ามาชิดเท้าทำความเคารพเฮ้ยนั่งสิกฤษคมกริชนั่งลงที่เก้าอี้หน้าโต๊ะ ท่านหัวหน้าเรียกผมมามีอะไรหรือครับ องอาจยื่นหน้าเข้ามาก็เรื่องเมียทูไงกฤษคืนนี้ผมจะไปหาลอนคืนนี้ไม่ได้หรอกครับทำไมวะติดไฟแดงหาทำไมซวยอย่างงี้วะอีกสามวันก็แล้วกันครับท่านแล้วผมจะมารับก็ได้เออนี่เอาส่วนแบ่งมาแบ่งผมมั่งสิผมรู้นะว่าคุณพาใครมาบ้างเก๋าก็ไปใช่ไหมล่ะเออคือว่า ตมมหาภัยจนแต้มตะโกกตะกักหาคำพูดไม่เจอ ผมต้องการใช้เงินสองหมื่นเอามาให้ผมเดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นผมสั่งให้พาเมียวถูกลับด่านหน้าครับครับขอเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมครับท่านได้แต่ถ้าพรุ่งนี้ผมต้องการใช้สี่หมื่น งั้นประเดี๋ยวผมไปเอามาให้เลยครับผมขอตัวท่านก่อน คมกริชรีบลาและก็ออกจากห้องไป พันตำรวจโทองอาจถอนใจใส่หน้าพึมพำออกมาเบาๆ รอบจัดชิบหายเลยไอ้กฤษแต่นายก็หาเงินเก่งคล่องทุกที่ทุกทางเราถึงต้องเลี้ยงนายไว้ อ่าไม่เฉพาะวงการตำรวจเท่านั้นที่เลี้ยงมือหาสวยให้เจ้านาย วงการนี้ยังเลี้ยงมือหาเงินส่งสวยเช่นเดียวกัน มิน่าวงการข้าราชการไทยมันถึงตกต่ำก็เพราะยังมีข้าราชการชั่วปะปนอยู่อีกมากมาย พันตำรวจโทโยธินสารวัตรใหญ่วัยห้าสิบเศษต้องหนาวไปถึงไขสันหลังเมื่อร้อยตำรวจเอกคม พลตำรวจอุดรและพลตำรวจชันรายงานการสืบสวนหลังกลับจากไปที่งานศพเมียผู้ใหญ่ทวนเมื่อคืน ชิบหายละถ้าผู้ใหญ่ทวนมันไม่ตายแล้วไปร้องเรียนกับพลตำรวจตรีสงครามที่กองบังคับการตำรวจภูธรลำปาง สารวัตรใหญ่โยธินเอ่ยขึ้นด้วยสีหน้าหนักอกหนักใจ แต่ผมว่ามันต้องตายแล้วไม่อย่างนั้นต้องกลับมางานศพเมียมันเพราะรู้ว่าเมียมันตายตั้งแต่แรก ร้อยตำรวจเอกคมว่าถ้าตายก็ดีสิกลัวจะไม่ตายตกลงพวกคุณเอายังไงว่ามา ผมให้เบอร์โทรไอ้หินไว้ครับถ้ามันโทรมาพวกเราจะไปจัดการกับไอ้ผู้ใหญ่ทวนทันทีเลยครับ ต้องให้รอบคอบแนบเนียนและก็ลับสุดยอดเลยนะคม ผมรับรองครับจะไม่ให้พลาดเป็นอันขาดมันหมายถึงความเป็นความตายของเราทุกคนด้วยดีผมขอให้คุณลงมือตอนกลางคืนจะดีที่สุดแน่นอนครับท่านผมจะรอจนพระอาทิตย์ลาลับถึงจะลงมือไม่อย่างนั้นจะไม่ทำเด็ดขาดท่านวางใจเถอะดีแล้วเรื่องที่สั่งสอนไอ้โกผางนั่นไปถึงไหนล่ะ ผมว่าเย็นนี้จะกลับด่านจัดการกับไอ้นั่น อ้าวแล้วทางนี้ล่ะเกิดไอ้ผู้ใหญ่ทวนกลับมา ผมกับฉันจัดการแทนครับ พลตำรวจอุดรรีบบอกเฮ้ยลือต้องเนียบนะดอนพลาดทิ้งแล้วว่าชักไม่ไว้ใจว่า พันตำรวจโทโยธินเสียงดังขึ้น ร้อยตำรวจเอกคมรีบแก้ไขท่านครับผมเตียงดอนกับชันดิบดีแล้วล่ะครับสอนวิธีการต่างๆให้แล้วรับรองสองคนเนี่ยจะไม่ทำให้ผิดหวังอีกแน่ๆบทเรียนคราวที่แล้วราคาแพงเหลือเกินครับ จริงด้วยครับท่านผมสองคนจะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกเออต้องให้เฉียบขาดจริงๆนะสารวัตรใหญ่โยธินกำชับในที่สุด พังกำลังจะปิดประตูร้านเนื่องจากสามทุ่ม มีเด็กชายวัยสิบขวบเศษๆวิ่งเข้ามาบอกเป็นเสียงกระซิบก็ด่านศุลกากรเรียกให้ไปพบที่ห้องทำงานเดี๋ยวนี้เลยมีพ่อค้าหยกหนำหยกมาเสียภาษี เด็กชายบอกแค่นั้นผางก็รู้ความหมดเพราะเขาแอบขายหยกลับๆอยู่โดยที่ร่วมมือกับนายไพบูลย์นายด่านศุลกากร โกผางรีบปิดร้านโดยที่ไม่ยอมบอกอะไรกับลูกเมียเนื่องจากอยู่หลังร้านเมื่อปิดประตูเสร็จก็เดินตรงไปที่ทำการด่านศุลกากรส่วนเด็กที่มาบอกหายตัวไปแล้ว พอผางเดินเข้าประตูด่านซึ่งมีต้นหางนกยูงร่มครึ้มบดบังแสงไฟนีออนจากเสา ฉับพลันของแข็งชนิดหนึ่งก็กระทบเข้าท้ายทอยผางล้มลงสติดับวูบทันที จะเป็นเวลานานเท่าไหร่ไม่ทราบได้ผางได้สติอีกครั้งท่ามกลางความมืดมิดและท่ามกลางความหนาวเย็นเขาสลัดหน้าปวดหนึบที่ท้ายทอย ฟื้นแล้วเหรอไอ้สัตว์เป็นซุ้มเสียงที่แปลงหู ผางรู้ได้ทันทีว่าเป็นเสียงที่ดัดเพื่อไม่ให้จำเสียงจริงได้เขาพยายามเพ่งสายตามองฝ่าความมืดไปที่ร่างนั้นแต่ก็มองไม่ออกว่าเป็นใครเพราะบริเวณนั้นมืดสนิท พวกกูคือสามเสือเว้ยไอ้พังมึงมีหน้าที่ค้าขายก็ค้าไปสิวะเสือกปากบอนบอกเรื่องที่พวกสูสามเสือกระทำกับพวกอีเมียวทูให้ไอ้ผู้ใหญ่ทวนฟังทำไม ผู้ใหญ่ทวนไหน พังถามออกไปโดยอัตโนมัติก็ไอ้ทวนที่มันมากัดสั่งจันไงวะอ๋อเป็นผู้ใหญ่บ้านเหรอใช่ต่อไปเนี้ยเอต้องหุบปากมีตาดูมีหูฟังมีปากอมขี้ไว้ห้ามพูดอีกเป็นอันขาดไม่ว่าเรื่องไหนๆเข้าใจไหมวะ เข้าใจครับ คราวนี้กูไว้ชีวิตมึงครั้งต่อไปกูไม่ไว้ชีวิตมึงแน่ครับครับผมจะหุบปากให้มิดเลยครับ จำคำพูดกูไว้ก่อนแล้วกันไป เท่านั้นเองพังก็เพ่นอ้าวไปข้างหน้าอย่างไร้จุดหมายเพราะไม่รู้เป็นแห่งหนตำบลใดเนื่องจากความมืดของรัตติกาล ชั่วโมงต่อมาโกพังก็บรรลุถึงร้านตนเองด้วยอาการสะบักสะบอมเมื่อมาถึงก็ต้องแปลกใจที่เห็นร้านตนเองเปิดประตูอ้าทั้งๆที่ก่อนจะไปเขาปิดประตูสนิท เขาต้องใจหายอีกครั้งเมื่อพบว่าลูกสองเมียหนึ่งถูกมัดติดเสาภายในห้องครัวนั่นเอง ปากทุกคนมีพลาสเตอร์ปิดไว้กันไม่ให้ร้อง เดือนลูกเกิดอะไรขึ้น ทั้งสามพอเห็นผางเข้ามาเท่านั้นดิ้นยึกยึกยักยักแต่ไม่มีเสียงร้องร้ายไปกว่านั้นเหลียวไปมองรอบๆพบว่าเหล้าฝรั่งเหล้าไทยถูกทุบแต่กระจายกลิ่นคละคลุ้ง โต๊ะนั่งต่างตู้ภายในร้านถูกทุบทำลายล้มระเนระนาดแต่กระจายไม่มีชิ้นดี โกผางรีบแก้มัดลูกเมียเมื่อเป็นอิสระผางก็รีบกอดรัดลูกทั้งสองวัยแปดขวบและสิบขวบซึ่งเป็นชายทั้งคู่ เดือนรีบรายงานเสียงสะอื้นมันมาด้วยกันสามคนจับเดือนกับลูกมัดแล้วทุบทำลายข้าวของโดยไม่ยอมพูดอะไรทั้งนั้นตอนจะกลับมันอาฆาตว่าถ้าโกปากบอนอีกแล้วก็คราวนี้จะเอาให้ตายเลยนี่แค่สั่งสอนแค่นั้นไอ้ซาดโกพังกัดกรามกรอดพ่อไปไหนมาลูกชายคนโตถามเสียงสั่นเครือพ่อไปธุระมาเอาละเอาละลูกเข้านอนเถอะไม่มีอะไรแล้วพ่อกับแม่จะคุยกัน พ่ออย่าไปไหนอีกนะผมกลัวเออพ่อไม่ไปไหนหรอกพาน้องไปนอนเถอะเถอะมันดึกมากแล้ว ลูกทั้งสองของพังว่าง่ายจูงมือกันขึ้นไปชั้นบนทันที พังรีบปิดประตูหน้าร้านอีกครั้งไม่สนว่าโต๊ะนั่งต่างโต๊ะจะพังพินาศย่อยยับหรือที่เก็บเหล้าจะเละเทะเพียงใดเขาตรงมาหาเดือนเมียรักอีกครั้งซึ่งนั่งสะอื้นอยู่ที่เก้าอี้ยาวข้างๆห้องครัว พี่ก็โดนมันทุบท้ายทอยเพิ่งฟื้นและก็หนีออกมาเหมือนกันมันขู่พี่แบบเดียวกันนั่นแหละ พูดพร้อมทั้งหันท้ายทอยให้เมียดู ก็มีเลือดไหลด้วยเดือนจะใส่ยาให้ไหนดูซิต้องเย็บไหม ผู้เป็นเมียตรวจดูบาดแผลเป็นไงบ้างล่ะโอ้ยค่อยยังชั่วแค่ปลีแตกหน่อยเดียวแต่ก็บวมปวดนะกอแล้วเราจะทำยังไงกันต่อไป เดือนถามตอนท้ายเสียงเครือเรื่องนั้นว่ากันทีหลังเถอะตอนนี้เดือนพอจะรู้ไหมว่าเป็นพวกไหนที่ทำกับเรา เดือนว่าต้องเป็นพวกตำรวจตมและก็ศุลกากรจ้างนักเลงเกเรมาทำร้ายเรา ถูกต้องแล้วเดือน สามเสือทำกับเราครั้งนี้แน่นอนเพราะพี่พูดเรื่องนั้นให้สั่งจันเพื่อนพี่ฟังบังเอิญเพื่อนสั่งจันที่มานั่งกินคืนก่อนเป็นผู้ใหญ่บ้านชื่อทวนกำลังเอาเรื่องนี้ไปฟ้องเจ้านายทางจังหวัด ฟ้องทำไมเหรอผู้ใหญ่ทวนมีส่วนได้ส่วนเสียกับเมียทวนยังไงนั่นสิพี่จะต้องถามสั่งจันให้รู้เรื่องให้ได้ เดือนเบิกตากว้างนี่โกยังไม่เข็ดหลาบอีกเหรอคราวนี้พวกมันแค่สั่งสอนคราวหน้ามันเอาเราตายแน่ๆเลย พังสูดลมเข้าปอดนิดนึงแล้วก็เอ่ยเสียงต่ำพรุ่งนี้โกจะพาเดือนกับลูกไปอยู่กับเตี่ยในจังหวัดโกจะแก้แค้นพวกมันหาโกจะทำแบบนั้นไม่ได้นะมันเอาโกตายแล้ว เขาจับไหล่เมียเขย่าเดือนฟังโกนะแค่พูดเท่านี้พวกมันทำกับเราขนาดนี้เพราะงั้นพวกมันก็เป็นข้าราชการชั่วขืนมีข้าราชการแบบนี้อยู่ในบ้านในเมืองสักวันทหารต่างชาติจะต้องถล่มพลเรือนอย่างเราราบเรียบแน่อย่างเช่นที่ป้อมยามโดนถล่มไงทำให้ตำรวจใหม่ตายสามนายเมื่อเป็นอย่างนี้เดือนจะปล่อยให้มีข้าราชการชั่วๆอยู่อีกงั้นเหรอ ก็ตัวคนเดียวจะทำยังไง โกเชื่อแน่ว่าจะต้องไม่ใช่ตัวคนเดียวจะต้องมีคนที่เกลียดพฤติกรรมสามเสืออยู่บ้างเราจะต้องร่วมมือกันกำจัด ผู้เป็นเมียสีหน้าไม่สู้ดีเอ่ยเสียงเครือ มันเสียงมากนะกอพวกเขามีอำนาจเราเป็นพ่อค้าประชาชนธรรมดาเดือนว่าโกคิดให้ดีๆเหอะนะ คิดดีแล้วต้องกำจัดข้าราชการชั่ว โกพังบอกเสียงเข้มจัดตาสีเหล็กวาววับ ถ้าไม่สำเร็จล่ะหัวก็หลงหลุมแค่นั้นแหละ เราอยู่เฉยๆไม่ดีกว่าหรือกอค้าค้าขายขายของเราไป ไม่ได้โกแค้นพวกมันอยู่ดีๆจะรังแกกันไม่ได้เราไม่ได้ไปทำอะไรพวกมันนี่ว่าเพียงแต่พูดเรื่องของมันแค่นั้นมันเลวระยำกันจริงๆนี่เจ้าใหญ่นายโตในกรุงเทพก็พูดทางสื่อมวลชนเสมอๆว่าพบพฤติกรรมชั่วของข้าราชการให้แจ้งส่วนกลางเพื่อกำจัดคนชั่วให้ออกไป เดือนอย่าลืมนะโจรปล้นมันยังไม่เจ็บแสบเท่าเพราะปล้นและปล้นเลยแต่ข้าราชการชั่วนี่สิโจรในเครื่องแบบชัดๆจะให้มาปกครองท้องที่ได้ยังไงต้องช่วยกันขจัดออกไปให้สิ้นซาก พังเกลี้ยกล่อมเดือนผู้เป็นเมียจงเห็นดีเห็นงามไปด้วยไม่ขัดอีกต่อไปรับปากว่ารุ่งเช้าจะหอบลูกไปอยู่กับพ่อผัวในจังหวัด